แต่ศาสนาเราทำไมถึงตกต่ำขนาดนี้ในเวลานี้ แต่ศาสนาเราทำไมถึงตกต่ำขนาดนี้ในเวลานี้ คนเกิดการปฏิเสธการนับถือศาสนาเพิ่มมากขึ้นคิดสิคิด ค่านิยมเก่าๆที่ถูกยึดถือมาแต่ก่อนชีวิตก็อยู่ในวงจรเก่าๆที่ไม่ได้ทำให้คืบหน้ากว่าเดิมที่เคยเป็นอยู่สวดมนต์ไหว้พระทำทุกอย่างมาเหมือนกันหมดเลยยึดถือวัตถุมงคลกราบไหว้บูชาสักการะเซ่นไหว้บวงสรวงนะจัดดอกไม้ขึ้นหิ้งบูชาพระโดยเชื่อว่าหรือเข้าใจว่านี่คือกิจทางศาสนาที่พุทธศาสนิกชนที่ดีพึงกระทำแต่ชีวิตก็เท่านั้นนะนี่คือความจริง อยากจะถามชาวพุทธเราเหมือนกัน ว่านั่นคือคำสั่งสอนของพระเจ้าหรือไม่หลักคำสอนกำหนดไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกทุกคนเป็นไปตามการกระทำของตนแต่เราก็ฟังไม่ออกทำไมฟังกันไม่ออกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ แหมมันฟังกันไม่ออกแต่อาตมาฟังออกนะ อาตมาฟังปุ๊บรู้เลยว่าอ๋อทุกคนเป็นไปตามการกระทำของตนเอาก็ทำสิ ทำสิทำดีสิทำเหตุมันเหตุดีมีอยู่ทำเหตุชั่วมีอยู่ละเงี้ยเหตุดีมีทำมันชีวิตก็เป็นไปตามเนี้ยนะพระอาจารย์มาใช้หลักวิธีการปฏิบัติเมื่อเป็นผู้บวชพระอาจารย์มีโอกาสในการศึกษาธรรมะมากกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพระอาจารย์ ผลที่เกิดจากการปฏิบัติย่อมส่งผลที่ทำให้พระอาจารย์ได้ทราบเองจากการปฏิบัตินั้นๆว่าผลนั้นยังสามารถเข้าถึงผลได้อยู่ความเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ไม่ได้หายไปไหนยังมีอยู่ในศาสนานี้อย่างแน่นอนในศาสนานี้อย่างแน่นอนศาสนา แก่นสารนี้ ยังถูกบรรจุเสร็จสรรพไว้ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่การประพฤติปฏิบัติของเรามันเข้ามาไม่ถึง ตรงข้อปฏิบัตินี้เราอยู่ในวิธีปฏิบัติแบบพิธีกรรมกันโดยส่วนมาก เราอยู่ในวิธีปฏิบัติแบบพิธีกรรมกันโดยส่วนมาก ก็อาจจะเอาแบบไหนมันดีแล้วนะจึงมาบอกถ้ามันไม่ดีก็คงจะไม่มาบอกอย่างนี้ ก็ได้มันพระอาจารย์ก็ให้อิสระทางความคิดในการที่จะเลือกจะทำหรือไม่ทำ